กี่ปีแล้วเนี่ย8 คนไม่เคยเล่นเลย
รอแป๊บนะครับ คนนี้โหดสุดในแคน
ตี
เอ้ยเอาแล้ว <laughs> ครับท่านปายุทธ
นี่มันแคนปลาเนี่ย
ส่วนน้ำปลาน้อยพี่
เอ้ยด้านนี้ไม่มีบ่อน้ำพี่ <laughs> เราได้เปรียบเราได้เปรียบ
โอ้ไม่ต้องสืบเลย
ไม่ต้องสืบครับผมโคตรแหลกอะไอ้เหี้ย ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ frame rate ผมวิ่งอยู่ประมาณ90กว่าเองนะฮะ
คนตายระเบิดหมดเลย
คือแบบเล่น144เฮิร์ตซ์แต่ frame rate วิ่งไม่ถึง100นะครับ โอ้อุ้ย กลาง
โอ้โหโคตรแหลกอะ
ยิงไม่โดน
ระเบิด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 
วันนี้เลยขอรับบทเป็นมือสไนนะฮะ
ดีเขาได้ดีเขาได้แจ๊บ
ปืนกลนี้น่าจะยิงไม่โดนนะผม แลกขนาดนี้ กลางพี่กลางมีตัวหนึ่งกลางตายกลางตาย คือถ้าเป็นปืนกลนะผมบอกเลยยิงออกแบบเป็นนัดๆเลยอะ <laughs> ในคลิปอาจจะเหมือนไม่แหลกนะครับแต่จริงๆนี่แบบถึงขั้นกระตุกเลย อุ้ยอ้าว เมื่อกี้โอ้โหบ้านมันพี่เหลือ14เฮ้ยหลังเอ้ยสวยพี่
อ้าว
โหพี่จักรอะไรอ่ะ
<laughs> โอ้โห นี่ก็พวกเดียวกัน
ในเลเวลเดียวกัน
เยอะเกินนะพี่ 88มันเยอะเกิน
ไม่ต้องกันมาก
อันนี้ก็เป็นการ war clan 88ในรอบ5ปีเลยก็ว่าได้นะฮะ โอ้โหตั้งแต่ PB อุ้ยเอ้ยการตาย ไม่ได้ war clan 88มานานมากนะครับเพราะว่า คนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเล่นกันแล้ว88ในเซิร์ฟ war นะครับ หายากมากนะ clan ที่จะมาแบบครบ 8 คนนะครับผม
แม็กมันจะเข้ายากตอนนี้ดี มันจะมาอุดตรงนี้เยอะ
เอ้ยกลางซ้ายกลางซ้ายพี่ วันนี้ได้มีโอกาส war clan ปลานะครับผม
ไม่ได้อุดให้การเรื่องเดียว
ส่วนน้ำปลาน้อย
ค่อยตาม
ขอเล่นเป็น snipe นะวันนี้ <laughs> ปืนกลไม่ไหวจริงครับผม
ถ้าธรรมดาเลยล้วน
ลองเล่นคิดเมื่อกี้โหยิงกระตุกมากครับ
แกตาแล้ว
คอมผม i5 นี่คือแบบสุดเท่านี้จริงๆเอ้ยเอโดนระเบิดพี่เจ็บเจ็บเอยุขวาเอยุขวาโดนระเบิด ผมล็อกให้พี่
แบงค์ซ้ายมีตัวกันเนี่ย
ระวังนะในเอเมื่อกี้โดนระเบิดผมตัวหนึ่ง
เดี๋ยวที่วางตัวนึง
โอเคโอเคพี่
ใช่อ่ะ
เอ้ยออกมาแล้วตายตายโอ้โทษโทษพี่เปลี่ยนโทษ
โอ้ มีตัว
หลังถังหลังถัง
โอ้โหโดนหัวกู
เอ้ยตายพี่ มาวะมาวะ มือสไนจำโอ้โห เฮ้ยมันมาไงวะพี่เมื่อกี้ สวยสวย
นี่ขาดจะไม่ยิงด้วยนะ
แม่ แบบถึงแม็ก
ยิงไม่ออก
เป็นมือสไนจำเป็นนะวันนี้
ลูกหมดพอดีไม่ได้แค่แม็ก
เล่น เล่นปืนกลไม่ได้เขาก็ตกเกิน วัดกลางดีกว่า
ไปไหนดีเราจะไปไหนดี
เดี๋ยวโทรศัพท์ก็เล่นเออ
เอ้ยสวยสวยพี่โอ้ยมันกระโดดโดนขาเมื่อกี้
ขวาเต็มเลย
แวบกับพี่ก็หายอะเลือด การเจ็บเอ้ยเอเจ็บเอเจ็บ
โอเอที่วางเอ
บีบีบี
เอโดนระเบิดพี่ อยู่ทางขวาพี่ระวังมันดันมานะ
มีซ้ายมือแล้วเนี่ย
โอ้โหสโมกสีนี่มองไม่เห็นเลย
ซ้าย
ในบีมี3ตัวนะ
บังมิดเลย อยากจะซื้อมาเล่นนะมันใช้ cash ไม่มีเลย
ซ้ายมือเลยอ่ะ
cash ไม่ค่อยมี
มีระเบิดยัดนะ
โอ้โหกลางเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์กลางพี่ ตายตายตาย
ก็เอดันก็เอดัน
นี่ดันเหรอ
ผัก
สวยสวยพี่อุ้ย B ดัน
เฮ้ย มีดัง
B ดัน B ดัน มาแล้วพี่ ตายอีกตัว ช่วยหน่อยพี่ อุ้ย ไอ้เหี้ยผมเกือบยิงไปแล้วเมื่อกี้ ไอ้สัสเอ้ยเมื่อวานไปเล่นกับพี่แบงค์พี่ลืมเปลี่ยน ปืนก่อนไอ้เหี้ยเกือบยิงไปเมื่อกี้ ถ้ายิงไปนี่หาแล้วผมบอกเลยเมื่อกี้โอ้โห
เกือบเอาพวกบอมยิง
เกือบลั่นไปแล้วเมื่อกี้อุ้ย
ซ้าย
ซ้ายบีตัว
อยู่ผมพี่ ยิงไม่ทัน
โอ้
สวย โอ้ยเกือบแล้วผมบอกเมื่อกี้
มันดิ <laughs>
ยิงไปได้รู้เรื่องเลยครับ
แต่ลูกมันมั่ว
ปลาก็ปลาเถอะ เอ้ย การตาย มาว่ะวันนี้สไน ธรรมดาฮะเจอแคนปลาครับเราอยู่บนบกอะเราเลยได้เปรียบแล้วผม <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย
เอ้ยน้องใหม่เอาหน่อยเว้ยน้องใหม่อ่ะตรงกลางมา
แคนปลาไม่เห็นคลิปนี้เอ๊ะไม่เห็นคลิปนี้ก็อย่าว่าผมนะ
ดันครับดัน
<laughs> มุกก็เฉยแล้วเป็นมุกก็เฉยนะ เฮ้ยเอดันมาแล้วเอดันมาแล้วพี่บิ๊กโอ้โห มาแล้ว สวย
ตัวหนึ่ง
อีตัวพี่ เอ๋ย เกือบตาย <laughs> ติดเมื่อกี้ตกบันได
มีสองตัวแล้ว
ขาเปะอุ้ยบีดัน
โอ้
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันไม่โดนได้ไงเมื่อกี้
อื้อหือคนนี้สุดยอดว่ะ
สวยพี่ เชโด
ไม่เสียท่าจริง
รู้สึกผมรู้สึกผม
โหดเกิน
เมื่อกี้ผมน่าจะยิงโดนมันยืนติดกันไม่โดนใช่ โอ้โหแป๊บเดียว40แล้วเนี่ย
ตะแบงตะแบง
นี่แหละฮะก็อยู่บนบกอะครับ ปลา <laughs> ปลาอยู่บนบกก็อย่างเงี้ยแหละไม่มีน้ำให้ว่าย <laughs> หยอกหยอกหยอกนะ
ขวามือตรงกล่องนั่น
มีครบทุกปลาเลยขาดอยู่ปลาเดียวแล้ว
เจ็บมากเจ็บมากมาเดินมีด้วย
ปลาอะไรวะทุกคน
อยู่ที่วาง
ที่วางเอที่วางเอตายตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่ไหน
เอ้ย
เดี๋ยวอยู่ไหน
เมื่อกี้ผมเล็งไปเห็นชื่อแดงๆยิงไปโดนพี่ เฮ้ยกลางลงเอกลางลงเอ เข้าไปแล้วพี่ตายตายตาย โหช็อตนี้ต้องซับ3-1กันเลยทีเดียว ที่ไหนวะ เกิดมันเกิดมันเกิดมันตัวพี่ สวยเพื่อน ที่ไหนตัวนี้ กลางท้ายพี่ เอ้ยยิงไม่ทัน
ยิงไปเก่ง
หาด่านที่แบบมีน้ำหน่อยพี่ ต้องหาด่านที่มีน้ำ
วอแปด
โคตรแหลกเลยผม
คนเยอะ
โอ้โห88แล้วด้านนี้ โอ้ย frame rate ผมวิ่ง80กว่าๆท่านผู้ชมครับโอ้โห
แต่ละองค์เนาะ
114 เฮิร์ตซ์นี่คือไม่มีผลเลยกระดานนี้นะฮะ
มันจะแบกแล้วเล่นได้
เวลาวอล 88 ครับอุ้ย เผื่อผมบอกมาอีกแล้ววะลืมเปลี่ยนปืน เชี่ย โอ้โหดูสังเกตได้ฮะ ไม่รู้ว่าเอ้ยรถเหลือง ไม่รู้ว่าในคลิปผมจะแลกป่ะนะรถเหลืองตาย แต่ผมค่อนข้างกระตุกเลยนะ เอ้ยรถบันไดเลื่อนตาย อุ้ยรถไฟกลางพี่ หลัง มันเดินเข้ามาอย่างนี้เลยวะเนี่ย
ไม่ได้กลัวมันเลยอ่ะ
เอาเรื่องครับผม เดี๋ยว ไอ้แขนเขาโหดอยู่นะพี่
แต่แบงค์สไนว่าไงอ่ะสบายว่าไง
ชื่อตัวละครน่ารักมากเลยแต่ละคน
เก็บไปสองครับเข้าหัวหนึ่งตัวด้วย
เอ้ยมาพี่จักรมาแล้ว เดี๋ยวสโมกปิดแล้วไอ้นี่แฮพี่มวนให้ บันไดเลื่อนบันไดเลื่อน บันไดเลื่อนตาย รถไฟกลางออกมาแล้วพี่ โอ้โหระเบิดเยอะ ไดเลื่อนอีกตัวพี่ไดเลื่อนอีกตัว โอ้โหด้านนี้ <laughs> ด้านนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นสไนด์ด้านนี้นะ หามุมยิงไม่ค่อยโดนเนาะ รถเหลืองตาย โอ้โหขึ้นบ้านเราสองตัวพี่รันพี่สองตัว อีกตัวพี่อีกตัวสวย
รถเหลืองรถพี่ชาย
ด้านนี้สไนด์เขาเล่นกันตรงไหนวะผมก็ไม่ค่อยรู้ ปกติไม่ค่อยได้เป็นมือสไนด์แล้วผม
อุ้ย
อุ้ย
เอ้ย หน้าเอป่ะ
อยู่ข้างหน้า
หน้าเอหน้าเอพี่
หน้าเอเหรอ
นั่นไงบันไดเลื่อนบันไดเลื่อนพี่หน้าเอ
ไม่
โอ้โห
เวลาไม่ทันนะไม่วางตอนนี้
เฮ้ย มันอยู่ในเอนะมันพี่ผมว่านะ นี่ไงโอ้ย
ว่าอะไรอยู่ใกล้เลย
เอ้ยเอ้ย เป้าไม่ได้ตรงนะโดนได้ไงพี่ เอาเรื่องจริงพี่แหละ จะได้ สไลด์สองคน
ตัดไอ้ตัวนี้ก่อนแขน
ดูพี่แน็กเนี่ยพี่แน็กเล่นมุมไหนวะ
งวดไปรอหน่อยดิงวดไอ้ตัวนั้นน่ะ
อ้าวนึกว่าฟันทีเดียวมันจะหลุด ตรงไหนตรงไหนพี่เอ้ยรถไฟกลางดันออกมาพี่
ต้องวิ่งเลย
ตายตายตาย ไฟกลางตาย
รถไฟกลาง
บันไดกลางพี่ระวังบันไดกลาง
โอ้โห สองตัวนี่ว่า
รถไฟกลางอีกตัวเหรอ ตายตายไฟกลางตายพี่
ไปเลือดไปเลือดตรง
อุ้ยโอ้โหดันไปแล้ว อยู่บนรถไฟกลางอะพี่ตาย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 ละ เอ้ยมาวะ หน้าเอโอ้โหแตก <laughs> ไปเอาไปวัดนะเขาเลย สวยอะพี่
สาเหตุอะไรมันถึงวิ่งมาอย่างนั้น
เหลือเลือดเหลือหนึ่งยังไงล่ะ ยังไงนี่
<laughs> มีแมปไหนกระตุกกว่านี้อีกไหมฮะ88ด่านรถไฟนะครับสุดจริงครับผมโอ้โหเล่นไปได้ไงวะเนี่ย โอ้โห เรารีบจบด่านนี้กันดีกว่าพี่ ไม่ไหวแล้วคอมไม่ไหวแล้ว <laughs> ระเบิดให้ ระวังห้องรกนะพี่เฮ้ยรถบันไดเลื่อนบันไดเลื่อน รถเจ็บแล้วพี่ โอ้โหขึ้นไปข้างบนละ สองตัวเลยบันไดเลื่อนสองตัวเลยพี่ โอ้ยิงไม่โดน คือแบบเมาส์ผมหันไปนี่แบบรู้สึกว่าแบบน่วงๆเลยเวลาหันเมาส์อะ เชย
บ้านเราตัวหนึ่ง
ผมไม่รู้แล้วว่าคนอื่นที่คอมแรงกว่าผมเนี่ยเวลาเล่นแล้ว88ด่านนี้จะรู้สึกไงจะแบบแลกเหมือนผมเปล่านะ แต่144 เฮิร์ตซ์นี่ผมโอ้โหไม่มีผลเลยอะสวยอะพี่
เอ้าก็
วิท้ายแล้ววิท้ายแล้ว
ไลเซน
ยิงใครไม่ได้
<laughs>
เฮ้ยยึดแล้วตำแหน่งนี้ไม่ต้องสงสัย
เอ้ย
จองตลอด
จองจอง
อันนี้คนอื่นไม่นะ
ไปโดนเนี่ยเอาตัวหน่อย
<laughs> ไปพี่ปิดวิน ยิงไม่ค่อยโดนแล้วด่านนี้หันเมาส์ไม่ทันนะผมเอ้ยเมื่อกี้ท้ายเมื่อกี้ท้าย อยู่ตรงรถเหลืองอะพี่ระวังนะ
บ้านเรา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 
อยู่ไหนหมดวะเนี่ยหาไม่เจอโอ้โหเนี่ย โอ้บ้านเราเต็มเลยพี่เมื่อกี้เพียบอยู่บนบ้านนะมั้งเนี่ย เอ้ยเสือผม
Red team win.
มือสไลด์จำเป็นนะ
ตำแหน่ง โดนเลย
ก็เป็นไงบ้างครับทุกคน นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นการ war clan 88 ในรอบหลายปีที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้นะฮะ แต่สิ่งที่แตกต่างจากเมื่อก่อนที่เพิ่มขึ้นก็คือความ lag ของเกมนะครับผม <laughs> โอ้โห 88 นี่ lag ชิบหายแล้วเดี๋ยวนี้แต่โอกาสแบบนี้นานๆทีก็จะมีครั้งนะผม หายากมากนะเดี๋ยวนี้ clan ที่จะมี 8 คนพร้อม war นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะมาเปิดการตั้งค่าในเกมให้ดูนะผม มีหลายคนเรียกร้องเข้ามานะฮะก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูทั้งหมดเลยนะครับผมเริ่มตั้งแต่การตั้งค่าทั่วไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะที่ใช้ในเกมอันนี้คือผมตั้งแบบว่า standard ใช้อยู่ตลอดเลยครับอาจจะมีเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะฮะเป็นบางครั้งนะครับก็นี่ครับตามนี้เลยนะฮะการตั้งค่าทั่วไปเดี๋ยวนี้ผมเพิ่งมาเปลี่ยนเปิดแสดงรอยเลือดนะครับปกติคือไม่ค่อยได้เปิดนะนี่ครับก็ประมาณนี้เลยนะฮะส่วนต่อไปก็เป็นวิดีโอนะครับผม วิดีโอก็ตามนี้ครับ 1024x768 นะฮะ 144 เฮิร์ตซ์มุมมอง 80 นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของการแสดงปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ ก็ปรับตามนี้เลยครับผมจะพยายามปรับให้มันต่ำนะครับเพื่อให้เกมไหลลื่นมากที่สุดนะฮะแล้วก็หลายคนถามมานะครับ เวลายิงตายนะทำไงให้ศพกระเด็นใช่ไหมครับ ถ้าอยากให้ศพกระเด็นเราก็มากดเปิดตรงนี้นะครับผม ถ้ากดเปิดตรงนี้เวลาเรายิงตายเงี้ยศพจะกระเด็นแบบว่าอิสระนะฮะ อันนี้ผมปิดไว้นะครับ ต่อมาก็เป็นเสียงในเกมนะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะเสียงในเกม การบังคับครับนี่พอยเมาส์ 0.15 นะครับผม อาจจะมี 0.14 บ้าง 15 บ้างแล้วแต่วันนะ ปุ่มที่ใช้ก็ประมาณนี้เลยนะผม นี่ครับ เหมือนทั่วไปเลยนะฮะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผม อาจจะไม่ได้ยาวมากนะวันนี้ <laughs> มาแบบเล่น snipe ขำๆก่อนแล้วกันนะครับผม ส่วนในคลิปหน้านั้นเดี๋ยวผมจะลองนี่ฮะท่านผู้ชม ผมจะลองสุ่มกล่องนี้ให้ดูครับผม กล่องออสเมียมนะครับผม เป็นซีรีส์อาวุธสีเขียวๆนะครับผม คือในกล่องนี้มันจะมีปืนบาเลตสีเขียวอยู่ด้วยนะฮะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายก่อนที่เซิร์ฟจะปิดปรับปรุงนะครับ พรุ่งนี้กล่องนี้ก็ไม่น่าจะอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะซื้อเก็บไว้ก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวจะเปิดวันไหนนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะฮะ <laughs> ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม รู้สึกว่าช่วงนี้ดวงดีเป็นพิเศษนะผม เปิดก็น่าจะได้ของดีนะ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผม ส่วนใครมีอะไรอยากพูดคุยก็คอมเมนต์มาใต้ด้านล่างคลิปเลยนะผม และที่สำคัญถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ และไม่ลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปไปด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ